สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะอยู่กับผมเจ้าคุณปู่เหมือนเดิมฮะ วันนี้ก็เจ้าปู่น่าจะจอดยาวยันไปวิ่งอ้อยทีเดียว อ่าทีนี้ก็เรามาอยู่กับเจ้าคันใหม่นะครับ ต้องเอาคันใหม่ไป วันนี้เราจะไปรับตู้แม่สอดนะครับ มาเดินทางได้เลยครับตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่า เดี๋ยวผมไป รับตั๋วรับตั๋ว ดูก่อน ก็มากันยังไงนะครับโอ้โหดูดิ ไม่รู้ปาดหน้ากันหรือเปล่าหรือยังไงซะเลย ประกันก็รับผิดชอบไปครับ ขอให้ปลอดภัยทั้งคู่นะครับเพราะว่าเป็นอาชีพอาชีพร่วมทางด้วยกันไม่ว่าทุกอาชีพต้อง ทำงานต้องปลอดภัยฮะต่างคนต่างให้อภัยกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับ ใช้ทางร่วมกันต้องระมัดระวัง ทุกคนมีเผลอเลอได้ฮะทุกคนเกิดอุบัติเหตุได้แต่ทุกอย่างต้องระมัดระวังที่สุดนู่น ตอนนี้กำลังเข้าท่าเรือนะฮะ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปเอาตู้ข้างในกัน ตามเข้าไปเลย เดี๋ยวก็ตัวไปยื่น โอ้โห หลุดคืน มันเลอะเลยนะฮะ <laughs> กระโดดโด่งเลย ไม่ได้มองเลย โอเคครับเดี๋ยวไปรับตู้กันว่าตู้จะอยู่ตรงไหนกัน ตอนนี้กำลังเอาตู้ลงมานะฮะแล้วเสร็จจากเขาแล้วก็เราก็ขยับไปอีกตู้เนี้ยตู้ข้างกันเนี่ยนะฮะ ตอนนี้หัวเรามันต้องเกยไปนู่น ให้เขาเข้าไปก่อน เขาออกไปแล้วแล้วค่อยขยับตามไปนะฮะ ของเขาจะลงง่ายหน่อยเพราะว่าเขามีเหล็กเหล็กกันตู้นะ จะลงพอดี คลายล็อกละไปนู่นละ เรียบร้อย ก็ออกจากเกตมาแล้วนะฮะเกตประตูหนึ่งนะครับ ขารถหนักขาออกมา ทีนี้ก็ เดินทางกัน ขึ้นแม่สอดครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองกว่านะฮะได้ตู้ไวมากแล้วก็ เอกสารออกไวมาก บ่ายสองกว่าก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เร่งได้รีบอะไรก็ถึงพรุ่งนี้เช้าก็ข้ามไปก็รอเอกสารทำเอกสาร ไปเอ็กซเรย์แล้วก็รอลงแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะฮะยืนพื้นตอนนี้ฝนตกด้วย ฝนตกดีจริงๆเลย ก็กะไปถึงนู่นก็ประมาณก่อนขึ้นเขาประมาณตีสี่ตีห้า แล้วก็ข้ามเขาก็ประมาณก่อนเจ็ดอ่าก่อนแปดโมงประมาณนี้นะ ต้องเข้าตรวจสอบน้ำหนักนะครับเพราะว่า ต้องชั่งน้ำหนักก่อนตรงนี้อยู่กำแพงเพชร นะครับใกล้ถึงละ ตอนนี้เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับอ่าตอนนี้เขาแรกก็ดอยลวกนะครับ ขึ้นอยู่เกียร์เกียร์ตามพวกไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบนาที ก็จากนี้เขาก็หกสิบกิโล ก็ดันไปเรื่อยๆครับไม่ได้รีบอะไร ไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วต้องขึ้นขวาสุดนะฮะแต่นี้รถเขาช้ากว่าแล้วก็เลย นี่มันขาขึ้นอย่างเดียวนะไม่มีขาลงเลย ขึ้นยาวเลยฮะอันนี้มันน่าจะเป็น วอลโว่ วอลโว่สามเจ็ดครับ เขาก็มี ได้ลวกได้คา ผ่านมาแล้วนะฮะก็ขึ้นขึ้นลงลงและทีนี้มันผมก็ไม่ ชินด้วยนี่คือครั้งแรกนะฮะกลางคืนเนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่ขึ้นกลางคืน ตอนนี้ก็น่าจะตีสี่กว่า ขึ้นขึ้นลงลงกลางคืนแล้วก็ไม่ค่อย มันมองไม่เห็นทางอะนะมันจะส่งก็ส่งไม่ได้เพราะว่าเราก็ถ้าพลาดมามันไม่คุ้มครับต้องค่อยๆลงค่อยๆขึ้นเอา เปิดน้ำมันช่างมันเอาความปลอดภัยไว้ก่อน เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยที่ขึ้นกลางคืนกัน แล้วรถก็ไม่ค่อยมีด้วย จะใช้รีทาร์ดด้วย ถาดช่วยด้วย ด้วยความที่เราไม่ชินทางนะครับเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเป็นกลางวันเรายังมองเห็นว่าเออกลางวันนี้จะส่งลงไป แล้วก็ค่อยคานลงไปแล้วก็ส่งก่อนตีนเขาส่งขึ้นไปแต่นี่เราส่งไม่ได้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าข้างล่างมันคืออะไรเพราะเปิดไฟสูงไปเป็นทางโค้งบ้าง พอเป็นทางโค้งจะส่งลงไปก็ไม่กล้าก็ต้องแตะไว้เหยียบเบรกไว้ พอไปเลยโค้งไปปุ๊บอ้าวเป็นเขาก็ต้องคานขึ้นเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ ถ้าเจ้าของพื้นที่เขาก็จะขึ้นสบาย อ่าเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเปลืองน้ำมันช่างมันค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเอาฮะความปลอดภัยต้องมาก่อน มันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาแหละฮะ อย่างเงี้ยครับ พอลงมานี่เรามองเห็นทางอยู่โอเคเรายังยังเบรกทันนะนะ ยังเบรกทันยังชะลอได้ แต่ถ้ามันไม่มีไฟขึ้นมาเนี่ยมันมองไปมันไม่เห็นอะไรเลยนะ ว่าข้างหน้ามันจะเป็นโค้งหรือเปล่าหรือยังไงทางตรงไปเป็นโค้งแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อนะ แต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันเท่ามันมันไม่มันไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันลงเขานี่ถ้าส่งลงไปแล้วโอ้โหงานงอกเลยนะฮะชีวิตนะครับ นี่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้มองไม่เห็นทางเนี่ยค่อยๆไป เราไม่ได้ เซียนไม่ใช่เทพ แห่งเขาแม่สอดนะฮะ ต้องคานไปคานกลับ และก็ครั้งแรกของเราที่มากลางคืนด้วย ประสบการณ์ฮะครั้งแรกเราเน้นความปลอดภัยไว้ไปก่อน จะไป คนอื่นเขาจะว่าเราขึ้นช้าลงช้าหรืออะไรแล้วแต่ฮะเพราะว่ามันชีวิตของเราอะเนาะ ความปลอดภัยของเราเนี่ยอย่างเงี้ย ลงไปนี่มองไม่เห็นข้างหน้าคืออะไร เดี๋ยวงานเดี๋ยวงานงอกอีกอ่านี่เรามองไปเห็นเห็นไกลอยู่ ว่ามีเนินมีเขา ก็ต้องตามเขาไปอย่างเงี้ยครับ เพราะเราไม่ได้ รู้จักเส้นทาง นี่ขึ้นเขาอีกแปดกิโลนะฮะ นี่มามันเกินครึ่งทางแล้วนะมันจะสุดอยู่แล้วเดี๋ยวมีขึ้นเขาต่อเนื่องอีกแปดกิโล ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย สามหกศูนย์นะครับ ศาลพ่อพระวอนะฮะหรือจะเรียกศาลอะไรนะ ศาลพระวอ ขึ้นยาวๆครับตัวเนี้ย เขาลูกนี้ขึ้นยาวๆเลย อันนี้ขึ้นอยู่เกียร์ห้านะครับ ศาลเจ้าพ่อ พระวอนะฮะ น่าจะเป็นเขาลูกสุดท้ายแล้วฮะตรงเนี้ยต่อไปก็จะลงละเข้าแม่สอดละ คานขึ้นไปเงี้ยครับ เดี๋ยวก็สุดเขาเองค่อยๆคานไปอย่าไปเร่งเครื่องเยอะฮะ แค่เก้าร้อยรอบพันรอบพอละ ไปเรื่อยค่อยๆคานไป ของเราไม่ขึ้นอยู่แล้วกลางคืน แต่ยาวไปเลยฮะ เขานี่ตัวนี้ดันยาวเลยนะฮะ ดันยาวเครื่องก็เงียบๆเครื่องไม่ได้เร่งอะไรนะฮะ นะฮะป้ายจะมีบอกตลอดทางครับ นะ โอ้โห ลากลง ค่อยลงฮะ ลงเร็วไม่ได้ อันตราย ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบนะครับ จะหกโมงแล้ว ยังมืดๆหน่อยอยู่ ใกล้สว่างแล้ว อันนี้ผมก็ลงเขามา เพิ่งลงเขามาแล้วก็ปกติถ้าเป็นกลางวันรถจะเยอะนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คนรถไม่ค่อยมี เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยขึ้นกลางคืนกัน แต่เรามาเลยก็เลยอ่ะขึ้นขึ้นไปเลยกลางคืนก็มา แต่ค่อยๆมา เพื่อความปลอดภัยก็มาช้าๆครับ ไม่ได้เร่งรีบอะไร เพราะเราไม่ชินทางอยู่แล้ว ค่อยๆมา ข้างหน้าอีกไม่กี่โลก็ถึงแล้วฮะ ถึงด่านแม่สอดแล้ว นี่ก็บอกว่าอำเภอแม่สอดตลาด ริมเมยชิดซ้าย อ่า ตอนนี้ที่เห็นจอดรออยู่ข้างทางนี่คือ รอเขาตะช่างนะครับ แถวนี่ยาวเป็นหางว่าวเลย นะ ต้องตามคิวฮะ จอดรอ ตรงนี้ท่ายี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปท่าสามสิบสามกัน มุ่งหน้าเข้าข้างในไปเลย เดี๋ยวตามคันนี้ไปเลยนะฮะ มาด้วยกันสองคัน ท่าสามสิบสามเนี่ย ป้ายบอกอยู่ เข้าข้างในเลย คิวเยอะไหมเนี่ย คิวลงอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป ลาไปแล้วฮะ สวัสดีครับ